เลือกผิดเลยเลือก skill ผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ
お前はもう死んでいる。
กระโดดเร็วกระโดด <laughs> stamina หมด <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter World Iceborne Video ครับผมมาต่อกันอีกครั้งนะครับกับซีรีส์ครั้งหนึ่งเราเคยล่า ซึ่งมอนสเตอร์ที่เราจะไปล่ากันในวันนี้นะครับเป็นมอนสเตอร์ที่ผมลืมตีในภาค World นะครับมีเพื่อนๆมาทักว่าลืมตัวนี้ไปได้ยังไงมอนสเตอร์ตัวนั้นก็คือ Lunastra นั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งมอนสเตอร์มังกรนะครับที่โหดมากๆในภาค Monster Hunter World เลย ซึ่งร่างที่เราจะไปตีก็จะเป็นร่างตัว Master Rank นะครับซึ่งชุดเซ็ตของ Lunastra เนี่ยผมน่าจะเคยทำไว้แล้วนะครับผมขอ search แป๊บหนึ่ง Lunastra Essence มีจริงๆด้วยนะครับครบทุกชิ้นเลยเป็นแบบ beta นะครับงั้นผมจะใส่ไปเลยแล้วกัน ซึ่งชุดเซ็ตของ Lunastra เนี่ย skill ที่ได้มาค่อนข้างดีเลยนะครับมันจะเป็นการเพิ่ม Level Skill ของ Skill to Specialist นะครับทำให้ตัวผ้าคลุมของเราใช้งานได้เร็วขึ้น 50% ก่อนอื่นเราควรจะต้องเลือกเป็นอาวุธของลูน่าก่อนนะอาวุธลูน่าผมจะมีหรือเปล่าเอ่ยผมต้องไปดูใน ตรงนู้นนะครับ อาวุธลูน่านะครับผมน่าจะมีอยู่นะผมน่าจะมีตัวของดาบยาวอยู่นะครับคือมันจะอยู่ใน tree ที่แบบผสมกับใน tree ของตัวอื่นเนี่ยนี่ไงมันจะเป็นลูน่า tree นะครับผสมกับเนกิผสมกับซีโนชิวะนี่ไงผมมี Empress Sauce ของซีโนอยู่นะครับก็คือเป็นลูน่าผสมกับซีโนซึ่งเดี๋ยวผมจะลองอัปเกรดขึ้นมาเป็นแบบ rare 12 แล้วกันนี่ไงครับผมสามารถอัปเกรดขึ้นมาได้นะครับไปอัพขึ้นมาได้มาแล้วครับดาบลูน่าผสมซีโน เอ้ยแต่ว่าเราสามารถทำขึ้นคมไอ้นั่นได้นะเนี่ยแต่ดูถ้าจะยากต้องใส่ skill Handicraft นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับจริงๆเราสามารถทำได้เพราะว่าเรามีสร้อย Handicraft level 5นี่เดี๋ยวผมจะใส่สร้อยอันนี้ไปเลยโอเคแล้วเรามาลองใส่ skill กันนะครับซึ่งตัวผ้าคลุมผมก็น่าจะใช้เป็นอันนั้นแหละ Rock Steady กับ Temporal นะครับเราสามารถใช้ผ้าคลุมได้ตลอดเวลาเลยถ้าเรามี2อันนี้นะครับ skill ก็จะเป็นโอ้โหได้ Health Boost มาด้วยนะครับผมจะใส่ Health Boost อีกหนึ่งแล้วกันผมก็จะใส่คู่กับเหมือนเดิมนะครับ Weakness Exploit Tenderizer Vitality เต็มแล้วนะครับ Health Boost Weakness Exploit เอาให้เต็มใส่ cri ให้เต็มด้วยเอ้ย cri เรามีอยู่ 10% แล้วนะครับภาค Rise เนี่ยตอนนี้ไม่รู้จะเล่นอะไรนะครับเลยต้องกลับมาเล่นภาคนี้กัน <laughs> จัดชุดเซตในภาคนี้มันก็จะนานๆหน่อยนะเฮ้ยผมรู้แล้วผมลืม skill อะไรผมลืม skill นี่ cri boost อ่ะใส่ cri boost ก่อนให้ดู skill นิดนึงก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ Handicraft นี่เต็ม max ที่เลเวล5เลยที่เหลือก็เป็น skill ฝั่ง cri นะครับโพสอย่างเท่โอ้โหดาบสวยมากครับผม เป็นอีกหนึ่งดาบที่สวยมากนะครับดาบลูน่าเนี่ยผมชอบสีของดาบลูน่ามากเลย ลูน่า Master Rank เนี่ย ulti มันโหดมากนะครับถ้าเป็นไปได้กินกันไฟไปด้วยแต่ผมจะไม่กินไปเพราะเราถึกและทนจริงๆผมน่าจะใส่ Fire Resist ไปด้วยนะครับอีกหนึ่งอย่างจะได้ตายยากๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรเรา Die Hard นะครับ Mister Die Hard ไป ขั้นที่1ใส่ผ้าคลุม Rock Steady นะครับแล้วก็ทำจุดอ่อนให้ทั่วตัว เราลืมอะไรรู้ไหมครับเราลืมใส่ดูดเลือดนะครับ ลืมวิธีการเล่นดาบยาวภาคนี้ไปเราเคาน์เตอร์ไม่ได้ <laughs> เพื่อความปลอดภัยเปลี่ยนผ้าคลุมสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของลูน่าก็คือ ulti นะครับใครที่สามารถรอดใน ulti ลูน่าได้นี่คือโหดสุดคือผมติดวิธีการเล่นดาบยาวภาคไรส์ไปแล้วอะที่แบบต้องเก็บดาบบ่อยๆเพื่อรอเคาน์เตอร์แต่ภาคนี้มันแบบเคาน์เตอร์ไม่ได้ มาแล้วมาแล้ว ไฟมาไฟมาร้อนร้อนร้อนน่าจะใส่กันไฟมาจริงๆนะครับไม่มีกันไฟนี่คือเล่นลำบากมาก สะบัดหางสะบัดหาง สะบัดหางระดับโลกเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดบอกเลยว่าตายกับไฟนะครับ นั่นไง <laughs> เลือกผิดเลยเลือก skill ผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ
お前はもう死んでいる。
กระโดดเร็วกระโดด <laughs> stamina หมด <laughs> มันไม่กระโดดนะครับผมจะกระโดดแล้ว stamina หมด เอา ไปฝั่งโน้นมีที่ชนไหม มีพอดีนะครับ ขาดแล้วในที่สุดก็ขาดแล้วสะบัดไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ไฟมาไฟมาโอ้ยกินยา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  แล้ววิ่งไปเข้าไฟมันทำไมเนี่ย โอเคมายกที่3ดูเหมือนมันจะยังไม่ใกล้ตายเลยนะครับมันไม่มีความแบบเหนื่อยหรือความอะไรเลยอุ๊ยเราอีกแล้วเราอีกแล้วเราอีกแล้วกินยาด่วนๆลูกกินยาสิกินยา หนีแล้วหนีแล้วไม่รู้ไปไหนไม่รู้ไปไหนมันบินแล้วมันหันมามองด้วย อย่าตายนะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหชุดใหญ่ชุดใหญ่ชุดใหญ่อย่านะอย่านะ ไฟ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 มาแล้ว โอ้โหตีไป18นาทีนะครับ quest fail โดนเล่นใหม่เลย skill สุดท้ายที่เราจะใส่ไปก็คือกันไฟนะครับสำคัญมากอย่าลืมใส่ไฟ Die Hard เป็นไงล่ะ Die Hard บินมาลงตรงนี้พอดี มารอบนี้ speedrun กันรอบนี้เอากันไฟมาแล้วเอากันไฟมาแล้วน่าจะได้อยู่ อ่ะไปลูกไป level up level 1เราจะตั้งใจตีแบบ speedrun อุ้ย ulti กระโดดลูกกระโดดกระโดดรอบสองกระโดดกระโดดกระโดดสิไม่กระโดดโดน damage นะ <laughs> เอ้าลงมาข้างล่างแบบนี้เสร็จเสร็จอยู่ในที่แคบๆอยู่ในที่แคบๆชอบ ไอเราก็ชอบนะครับสู้กับมอนที่แคบๆคือมองไม่เห็นอะไร ผมจะโฟกัสตีหน้ามันแล้วกันรอบนี้เนี่ย เอาให้หน้าแตก มา
何？お前はもう死んでいる。
เอาแสงสว่างไปกิน เหนื่อยเหนื่อยใช่ไหมอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ นั่นแหละ เอาแสงสว่างไปกิน Spirit Helmbreaker ไปโดนปีกนะครับ เหมือนจะแรงกว่าโดนหน้านะ <laughs> ซ้ายขวาซ้ายขวา หมุน หมุนไม่โดนนะครับหมุนไม่โดน น้องล้มน้องล้มไปหน้าเลย ปิ้ง กระโดดตีลงมาอีกสักหนึ่งชุดทันไหม มันหลับ <laughs> วางระเบิดใกล้ๆจับมงระเบิด ตูม ไปตูม จิ้มไปจิ้มไป ไม่ทำจุดอ่อนคือไม่แรงเลย ดูเลือดครับดูเลือด <laughs> กินยาครับกินยา ดุใช่ไหมเราดุใช่ไหม นี่ขนาดไม่ใช่ตัวม่วงนะครับ เดี๋ยวมันจานติแล้วเนี่ยผมว่ามันน่าจานติอีกสักรอบไหมผมว่าแล้วเชียว เดาถูกด้วย <laughs> วิ่งลูกวิ่ง คือท่าเนี่ยผมรู้เลยถ้าย้ายแมปมันจะต้องอันติลูน่าเนี่ย จับชนตบให้ชนไป ไปชนฝาไปน้อง นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน ยังไม่กระเพกด้วยยังบินฉิวเลยยังบินฉิวเลยนี่จะเป็นไฟสุดท้ายที่เราจะต้องต่อสู้กันนี่จะเป็นที่สุดท้ายของเจ้าหรือว่าของข้ากันแน่ อ๋อหนีไปนอนนี่ไงตีสองทีแล้วหนีไปนอน มันจะไปวนตรงนั้นก่อนนะบินไปกลางแมปก่อนแล้วค่อยเลี้ยวขวาจริงๆมันบินแล้วก็เลี้ยวตรงนี้เลยก็ได้นะครับทำไมมันไม่เลี้ยวไม่รู้ <laughs> ต้องบินไปตรงกลางก่อน อ่ะ ลองดูแล้วกัน น่าจะได้เนาะ เอ้าเกาะผิดที่ เอาได้อยู่ <laughs> ได้แบบงงๆนะครับ ใส่ผ้าคลุมก่อนผมหลายครั้งแล้วสู้กับลูน่าเนี่ยตายแมปนี้นะครับคือพอมันมานอนนี่แหละต้องมีคนตายแล้วก็จะ quest ล่มนะครับ อุ้ยไฟมาไฟมาไฟมา เอ้ย <laughs> โอเค ดาบเดียวดับดิ้นนะครับ ในที่สุดผมก็ชนะต้องโพสท่าหล่อๆเลยแบบนี้เนี่ย เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ยากมาก ไป โพสท่าหล่อๆข้างๆน้องหน่อย นั่น จบไปอีกหนึ่งตัวนะครับ กับซีรีส์ครั้งหนึ่งเราเคยล่า โคตรยากอะ่ะ <laughs> ผมไม่เล่นนานมันก็จะแบบงงๆนะครับว่าต้องทำอะไรก่อน แต่สุดท้ายผมก็ผ่านได้นะ โอเค กับ Lunastra ลูน่ามังกรที่เรารัก ไว้เจอกันครั้งหน้ากับครั้งหนึ่งเราเคยล่านะครับ วันนี้ยาวมากๆเลย โอเค ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ปิ้ง